大家好，我叫明老师。今天我们要来学词语。สวัสดีนักเรียนทุกๆคนด้วยนะครับ ครูชื่อ老师มิน วันนี้เนี่ย老师จะมาสอนเรื่อง词语อ่ามีชุมชน วัด โรงเรียน ภาษาจีนจะเรียกว่าอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเค มีแบบฝึกหัด มีการบ้านท้ายคลิปด้วยนะ โอเค มาคำแรกเลยนะครับ โอเค ดูจากรูปเป็นรูปอะไรครับ ชุมชนใช่ไหมอ่า ชุมชน อ่า ภาษาจีนเรียกว่า 社区社区อ่า แปลว่า ชุมชนนะครับ อ่า อ่านตาม老师นะ 社区社区อ่า แปลว่า ชุมชนนะครับ อ่า ง่ายไหม社区ชุมชนนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ จำกันด้วยนะครับผมท้ายคลิปมีแบบฝึกหัดด้วยนะ อ่า แล้วก็มีการบ้านด้วยนะครับ โอเค ไปคำที่สองนะครับ อ่า ดูจากรูปก่อนนะ รูปเป็นอะไร วัดใช่ไหมอ่า วัดภาษาจีนเรียกว่า ซื่อเมี่ยว ซื่อเมี่ยว อ่า ซื่อเมี่ยวแปลว่าอะไร วัดนะครับ อ่า วัด อ่า อ่านตามเราชื่อนะ ซื่อเมี่ยว ซื่อเมี่ยว แปลว่า วัดนะครับ โอเค อ่า ต่อไปนะครับคำที่สาม อ่า โรงเรียน ภาษาจีนเรียกว่า 学校学校อ่า แปลว่า โรงเรียนนะครับ อ่า อ่านตามเราชื่อนะ学校学校อ่า แปลว่า โรงเรียนนะครับ อ่า อ่านตามเราชื่อนะ อีกรอบหนึ่ง学校学校อ่า แปลว่า โรงเรียนนะ โอเค คำต่อไปนะครับ อ่ะ ต่อไปนะจะเป็นแบบฝึกหัดนะ อ่า ดูจากรูปนะ แล้วก็ อ่า พูดออกมาเป็นภาษาจีนนะครับผม โอเค อ่า ดูจากรูปก่อน รูปคือสถานที่อะไร อ่า ชุมชนใช่ไหม อ่า ชุมชน ภาษาจีนเรียกว่าอะไร อ่า เดี๋ยวเราจะนับหนึ่งถึงห้านะ 一二三四五อ่า เฉลยแล้วนะ อ่าชุมชนภาษาจีนเรียกว่า社区社区อ่า社区แปลว่าอะไร ชุมชนอ่าอ่านตามเราชื่ออีกรอบนึงนะ社区社区อ่าแปลว่า ชุมชนนะครับอ่าคำต่อไป อ่าดูจากรูปเป็นรูปอะไรเอ่ย อ่าวัดใช่ไหมวัดภาษาจีนเนี่ยเรียกว่า อ่านับหนึ่งถึงห้าเหมือนเดิม一二三四五อ่าครบแล้วนะโอเค อ่าวัดภาษาจีนเรียกว่า寺庙寺庙อ่า寺庙แปลว่าอะไร วัดนะครับโอเคอ่านตามเราชื่อนะ寺庙寺庙อ่าแปลว่า วัดนะครับโอเค คำต่อไปนะ อ่าดูจากรูปเป็นรูปอะไรเอ่ยสคูลสคูลแปลว่า一二三四五อ่า โรงเรียนภาษาจีนเรียกว่าอะไร学校学校อ่าแปลว่า โรงเรียนนะครับโอเค อ่าอ่านตามเราชื่อนะ学校学校อ่าแปลว่า อ่าโรงเรียนนะครับโอเคมีใครยังจำไม่ได้ไหม อ่า ถ้าจำไม่ได้นะครับก็ อ่าดูคลิปตั้งแต่แรกนะถึงตอนเนี้ยอ่าจะจำได้นะครับอ่าถ้ายังจำไม่ได้อีกอ่ามาดูต่อไป อ่าเป็นแบบฝึกหัดเราชื่อเอาภาษาไทยออกไปละ อ่าเดี๋ยวดูซิว่าจะจำได้ไหมอ่ะเราชื่อจะให้เวลาทำสิบวิเราชื่อจะนับหนึ่งถึงสิบโอเคปะให้โยงให้นึกให้ให้ดูว่า อันไหนคู่กับอันไหนโอเคปะ อ่าโอเค เราชื่อจะนับนะ一二三四五六七八九十อ่าครบแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูคำแรกกัน ดูจากตัวอักษรจีนกับพินอินนะครับ โอเค ดูจากฝั่งขวานะ อ่า อ่านพร้อมกันก่อนคืออะไร寺庙寺庙อ่า แปลว่าอะไรคำนี้ วัดใช่ไหม วัดอยู่อันไหน รูปที่เท่าไหร่ อ่า รูปที่สองใช่ไหม โอเค寺庙แปลว่า วัดนะครับ โอเค อ่า มีใครถูกไหม อืม อ่า ต่อไปคำต่อไป อันที่สอง อ่านว่าอะไร社区社区แปลว่า แปลว่าอะไรเอ่ย อ่า มีใครถูกไหม แปลว่า ชุมชน อ่า社区อ่า แปลว่าชุมชนนะครับ อ่า อ่า ต่อไปคำต่อไปนะครับ คำที่สาม อ่านว่าอะไร学校学校อ่า แปลว่า โรงเรียน อ่า อ่านตามเราชื่อก่อน学校学校อ่า แปลว่า โรงเรียนนะครับ อ่าเฉลย อ่า มีใครถูกหมดไหม อืม อ่ะ เดี๋ยวอ่านตามเราชื่ออีกรอบนะ寺庙寺庙แปลว่า วัดนะ โอเค แปลว่าวัด寺庙แปลว่า วัด อ่า ต่อไป社区社区อ่า แปลว่าอะไร ชุมชนนะครับ อ่า社区ชุมชน อ่า คำสุดท้าย学校学校แปลว่า โรงเรียน อ่า学校แปลว่าโรงเรียน อ่า เราเรียนไปหมดแล้วนะ ต่อไปนะครับ อ่า อันนี้จะเป็นการบ้านนะครับผม เราเคยทำกันไปแล้วนะครับ ในหมวดอาชีพ อ่าทำคล้ายๆกันเลย คราวนี้ครูจะบอกว่า อ่า ให้เอา A B C เนี่ยมาเติมข้างล่างใช่ไหม สมมติว่าข้อหนึ่งตอบ A อย่างเงี้ยก็เอา A มาเขียนนะครับ อ่า แต่ว่าต้องเขียนภาษาจีน พินอิน แล้วก็แปลด้วยนะ อ่า วาดรูประบายสีด้วย อ่า โอเคไหม อ่าทำทุกข้อนะ มี สาม ข้อเองนะ โอเค อ่า การบ้านมีแค่นี้นะครับ เราเรียนแล้วก็เรียนมีแค่นี้นะ ใครสงสัยหรืออะไรก็ดูคลิปซ้ำๆนะครับ หรือไม่ก็อ่าถามในคอมเมนต์ก็ได้นะครับนะ เดี๋ยวเราชื่อจะอ่ามาตอบให้นะครับ โอเค อ่า วันนี้ไม่มีอะไรแล้วครับ โอเค ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย ตั้งใจเรียนนะ 再见。